ขั้นตอนในการมาหา พาหมามาหาหมอนี่ต้องทำยังไงบ้างครับ
ขั้นตอนในการพาหมามาหาหมอ เราก็ต้องพาหมาขึ้นรถมาหาหมอค่ะพี่เต้ ไม่ได้ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณแม่ไปรู้จักกับ <laughs> ว่าที่หมอของโมโม่พี่หมาชอบไหมคะ
เป็นคนรักหมาอยู่แล้ว
แมวรักไหมคะ
ชอบแมวแต่
แล้วหนูอะคะ
<laughs> โอ๊ฟ
สวัสดีค่ะทุกคน Tenztenzchannel วันนี้นะคะเต็นจะรับหน้าที่มาไขข้อสงสัยของเจ้าของหมาหลายๆคนเว้ยซึ่งเต็นก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นก็คือเรื่องพาน้องหมอไปหาหมา พาหมาไปหาหมาพาหมาไปหาหมอนะคะก็คือเรื่องของสุขภาพน้องหมานั่นเองนะว่าน้องหมาควรจะไปหาหมอเมื่อไหร่ควรจะไปตรวจสุขภาพประจำปีไหมควรจะไปตอนไหนเตรียมอะไรบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจประเด็นนี้กันนะแล้วก็อันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะลีโลน้อยกลอยใจนั่นเองจะบอกว่าเมื่อคืนนี้ลีโลแบบเขาไอเว้ยแล้วก็แบบน่าจะไม่สบายวันนี้ก็เลยพาลีโลมาด้วยนะคะแล้วก็พาโมโม่มาตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะคะก่อนที่เราจะไปตรวจสุขภาพกันอยากจะถามทุกคนว่าเวลาทุกคนจะพาน้องหมาของตัวเองสัตว์เลี้ยงของตัวเองไปหาหมอเนี่ยทุกคนเลือกจากอะไรเลือกจากโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านหรือว่าเลือกจากโรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือครบถ้าเป็นส่วนตัวเต้นนะเต้นเลือกจากหมอ
เก่งใช่ไหมครับ
หมอหล่อค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ EP ของเราในวันนี้นะคะคือ EP หมอหล่อบอกต่อด้วยนะจ๊ะ <laughs> ไปหาพี่หมอกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน
ขั้นตอนในการมาหา พาหมามาหาหมอนี่ต้องทำยังไงบ้างครับ
ขั้นตอนในการพาหมามาหาหมอ เราก็ต้องพาหมาขึ้นรถมาหาหมอค่ะพี่เต้ ไม่ได้จริงๆแล้วเขาจะมีบอกอยู่ว่าให้ทำอะไรบ้างเปลี่ยนรองเท้าบางที่นะล้างมือให้เรียบร้อยแล้วก็พาหมามาไปลงทะเบียนกับเขาเขาก็จะถามพวกข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับน้องเนาะสายพันธุ์เพศน้องทำหมันหรือยังแพ้ยาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เราก็พาน้องมาชั่งน้ำหนัก แบบที่เราใช้ skill การมองเร็วเมื่อกี้ไปนะคะแล้วเราก็พาน้องมารอคิวเดี๋ยววันนี้จะพาคุณแม่ไปรู้จักกับ <laughs> ว่าที่หมอของโมโม่เต็นอะเชื่อว่าทุกคนต้องเคยมีประสบการณ์นี้เว้ยเวลาหมาไม่สบายที่บ้านอะคือตอนอยู่ที่บ้านอาการจะหนักใช่ป่ะพอมาถึงที่โรงพยาบาลปุ๊บหายนี่เหมือนนี่ เมื่อคืนไอหนักมากไอ คือเต็นไม่ได้นอนอะพอมาถึงโรงพยาบาลปุ๊บยังไม่เห็นไอเลยอะ แล้วหมอจะตรวจยังไงพี่โลหมอจะสวัสดีค่ะพี่หมอ
ดีครับ
ลีโลไม่สบายค่ะ
ครับผม
ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมต้องใช้เสียงสอง <laughs> ปกติเสียงสองใช้เฉพาะเวลาคุยกับหมานะคะโลไม่สบายค่ะ
ไม่สบายมานานยังเอ่ย
นานแล้วค่ะ
อ๋อมีอาการ
เอ้ยไม่ใช่ไม่นานค่ะโทษ
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
เอาใหม่ เราว่าให้คุณแม่คุยเหอะเอาคุณแม่คุยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้พี่หมอพร้อมแล้วเราก็พร้อมแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตรวจสุขภาพกัน ตอนนี้มีหนูทดลองเป็นลีโร่นะคะ แล้วก็ โมโม่ก็อยู่ด้วย ทุกคนอาจจะคิดว่าโมโม่อยู่ไหนโมโม่อยู่นี่นะคะ อยู่กับพี่หมอบิ๊กสุดหล่อนะคะ องครักษ์พิทักษ์สุนัขของเรานะคะ <laughs> แล้วก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะ
ครับผมนายสัตวแพทย์จักริดหมื่นสุวรรณบดีนะครับหรือว่าชื่อเรียกว่าหมอเต้ยนะครับ
หมอเต้ยนะคะทุกคน อันนี้ลีโร่ค่ะ
ครับ
เต็นค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หมอบอกว่าไม่ได้อยากรู้ไง
น้องเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อ๋อ
วัคซีนทำครบตามโปรแกรมเนาะพวกแบบหยดหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำครบค่ะ นี่อย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ นี่ไอโชว์จะแบบ
พวกการไออะครับเดี๋ยวหมอขอตรวจร่างกายก่อนเพราะว่าสาเหตุมีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวเริ่มจากวัดอุณหภูมิก่อนก็ได้ครับ
อย่างลีโร่อย่างเงี้ยคือหนูพามาเพราะว่าเขาป่วยใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าหมาปกติอย่างเงี้ย หมอแนะนำว่าเราควรจะเอามาแบบตรวจสุขภาพ ไหมคะหรือว่ายังไง
จริงๆอันนี้แล้วแต่ช่วงอายุเลยถ้าสมมติว่าแบบรับมาเลี้ยงใหม่ๆอะไรเงี้ยครับก็ตรวจสุขภาพก่อนการเลี้ยงก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็ถ้าเป็นเด็กๆอะครับก็ตรวจตั้งแต่ช่วงแรกๆก็ได้แล้วถ้าโตมาหน่อยอะไรเงี้ยครับก็อาจจะครึ่งปีก็ได้อาจจะ6เดือนทีหรือ1ปีทีก็ได้แต่ถ้าอายุโตขึ้นมาอีกนิดแบบ7ปีอัพ8ปีอัพอะไรเงี้ยครับถือว่าเป็นแบบสัตว์ที่ค่อนข้างมีอายุแล้ว ก็อาจจะตรวจสุขภาพทีหน่อยอะไรเงี้ยครับก็อาจจะ3เดือน6เดือนอย่างเงี้ยครับแต่ตัว โปรไฟล์ที่จะต้องตรวจนะครับอาจจะต้องแบบมีหลายตัวหน่อยแล้วก็ตรวจเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยครับเพราะว่ายิ่งอายุมากๆอะไรเงี้ยครับความแก่มันจะทำให้แบบ โครงสร้างภายในของน้องคือมันเสื่อมไปตามอายุเนาะ
ค่ะ
พวกตับไตพวกอะไรอย่างเงี้ยครับการทำงานมันอาจจะผิดปกติไปอาจจะต้องมีการตรวจแบบละเอียดนิดนึง
Okay.
ไอโลขึ้นเขียง แบบนี้บ้าง
เดี๋ยวยังไงปัญหาอาการไออะครับหมออาจจะต้องขอเอ็กซเรย์ดูในตัวของระบบทางเดินหายใจ
ค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่หมอบิ๊กนะคะ
สวัสดีครับ
พี่หมอบิ๊กเป็น สัตวแพทย์มานานยังคะ
ปีนี้น่าเป็นปีที่7แล้วครับคือเราไม่ใช่แค่แบบรักษาสัตว์อย่างเดียวคือเราต้องรักษาจิตใจของเจ้าของด้วย
แล้วพี่บิ๊กที่มาเป็นสัตวแพทย์คือเพราะว่าชอบเหรอคะ
ครับ ชอบสัตว์เลี้ยงอยู่แล้ว
สัตว์มีอะไรบ้างคะพี่หมาชอบไหมคะ
Okay.
เป็นคนรักหมาอยู่แล้ว
แมวรักไหมคะ
ชอบแมวแต่
แล้วหนูอะคะ
โอ้
อ่ะทำไมถึงมาเป็นสัตวแพทย์นะคะ
ครับผม ก็เป็นคนที่รักสัตว์อยู่แล้วจริงๆก็สัตวแพทย์เกือบทุกคนนะครับเขาก็ รักหมารักแมวอยู่แล้วหรือว่ารักสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นอย่างเช่นแบบพวกที่เป็น exotic อะเนาะ
อืมค่ะ ทุกคนคะเนื่องจากเมื่อกี้นี้นะคะ เรา ถูกเขาไล่ที่
เขาอะไรที่
<laughs> ขึ้นมานะคะ เราก็เลยได้มาเปลี่ยน location นะคะ มีโซฟานั่งสบายมากเลย
อืม
พี่หมอบิ๊กช่วยสรุป สาระสำคัญของ EP นี้ให้หนูหน่อย พี่หมอบิ๊กบอกว่า อ๋อ ยังไม่รู้เลย EP นี้คืออะไร <laughs> EP นี้คือการพา
ครับ
หมามาหาหมอค่ะ ก็คือการแบบตรวจสุขภาพประจำปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้พี่บิ๊กพูดถึงภาพรวมว่ามันจำเป็นไหมควรจะต้องทำบ่อยแค่ไหนอะไรยังไงประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ อืมครับ อือฮะ ครับ ถือว่ามีความจำเป็นนะบางครั้งเขาเจ็บเขาป่วยเนี่ยคือเขาก็บอกเราไม่ได้หรอกเราบางครั้งเราเป็นเจ้าของนะครับเราต้องไปทำงานนะครับเราก็ไม่รู้ว่าน้องหมาหรือน้องแมวของเราเขาป่วยอยู่จริงๆการตรวจสุขภาพมันก็เป็นวิธีการเช็คสภาพร่างกายเขาอย่างหนึ่งนะครับทำให้รู้ว่าตอนนี้คือสุขภาพเขาเนี่ยเป็นอยู่ในขั้นปกติไหมนะครับหรือว่ามันมีแนวโน้มหรือความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดโรคหรือปัญหา
Okay.
ขึ้นมาในอนาคตได้แล้วอีกอย่างนึงคือการตรวจสุขภาพเนี่ยนะครับยิ่งเรารู้ก่อนเนี่ยเราก็จะจัดการได้ก่อน
อืมได้เปรียบใช่ไหม
การรักษานะครับมันก็จะง่ายขึ้นเร็วมากขึ้นและที่สำคัญคือเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยก็จะ สูญหายไปน้อยลง
หนูอยากจะรู้ปัญหาที่แบบโหดที่สุดในชีวิตการเป็นหมอของพี่หมอบิ๊ก
เป็นจากประสบการณ์ของหมอเองและรวมไปถึงประสบการณ์ของ เพื่อนๆพี่ๆงานหินที่สุดเลยนะครับก็คือการสื่อสารหรือการพูดให้เจ้าของฟังอย่างแรกเลยคือต้องสื่อสารก่อนต้องคุยกับเจ้าของก่อนว่าเราตรวจวินิจฉัยวิธีการนี้ตรวจไปเพื่ออะไรนะครับตรวจให้เขาเข้าใจด้วยเพราะบางคนเนี่ยเขาคิดว่าเฮ้ยตรวจแบบนี้มันเยอะเกินไปหรือเปล่าหลังจากนั้นแล้วก็คือการรักษานะครับก็ต้องบอกเจ้าของก่อนว่าที่เราวางแผนการรักษาทั้งหมดเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างการรักษาเนี่ยมันจะต้องใช้พีเรียดในการรักษานานแค่ไหนนะครับต้อง
อ๋อมันไม่ใช่แบบปึ๊บปั๊บหายใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ ที่เคยเจอก็คือ การตั้งความหวังกับหมอมากเกินไปฉีดยาเข็มเดียวแล้วหายเลยอย่างเงี้ย ที่เคยเจอนะครับก็ต้องบอกเจ้าของนะครับก็ผู้ชมทุกท่านนะครับว่าจริงๆแล้วคือบางครั้งโรคแต่ละโรคหรือว่าอาการบางอาการเนี่ยมันต้องอาศัยระยะเวลาในการรักษาหรือการดูแลนะครับอย่างเช่นบางครั้งโรคผิวหนังเนี่ย
อืม
บางคนน้องแมวหรือว่าน้องหมาเป็นเชื้อรานะครับก็เจ้าของเขาก็หวังว่า7วันกินยา7วันหรือ14วันแล้วต้องหายเลย
จะหายเลยค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับมันมีปัจจัยอย่างอื่นนอกจากการกินยาแล้วหายก็คือแบบสภาพแวดล้อมในการเลี้ยงนะครับมันมีความชื้นมากเกินไปหรือเปล่าในห้องหรือว่าในแบบบริเวณที่เราเลี้ยงน้องเขาครับมันมีความชื้นมากเกินไปหรือเปล่าซึ่งความชื้นก็เป็นสาเหตุหนึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคนี้ขึ้นมาหรืออาการมันรุนแรงมากขึ้นหรือกินยาไปยังไงมันก็ไม่หายนะครับบางเคสที่เจอคือรักษา
โอ้ ค่ะ ใช่ไหมคะอืม
2-3 เดือนแล้วยังไม่หาย
ก็เท่าที่ฟังก็คือเหมือนแบบ
ครับ
ปัญหาหินที่สุดที่พี่บิ๊กเคยเจอเนี่ยก็คืออย่างที่พี่บิ๊กบอกนั่นแหละว่าการที่จะเป็นสัตวแพทย์นะทุกคน
อืม ครับ อืม
จ้าลูกใช่ถูกต้องแล้วมันไม่ใช่แค่การรักษาน้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงเท่านั้นนะคะแต่ว่ามันเป็นการรักษาใจของเจ้าของด้วย
ครับอือฮึ อืม ใช่ครับ
ใจไม่ค่อยแข็งแรงเลยค่ะพี่ช่วงนี้
โอ้ยพี่มีคุณหมอโรคหัวใจสนใจไหม ขอเป็นตัวแทนนะครับที่แบบฝากเป็น message ละกันจากคุณหมอกับทุกคนนะครับก็คุณหมอก็พยายามเต็มที่เนาะนะครับในการวินิจฉัยแล้วก็วางแผนในการรักษาทั้งรักษาตัวน้องหมาน้องแมวรวมไปถึงรักษาจิตใจนะครับสภาพใจของเจ้าของด้วยนะครับก็พวกเราก็จะขอสัญญานะครับว่าพวกเราจะตั้งใจนะครับตั้งใจแล้วก็เต็มใจนะครับเต็มที่นะครับในการดูแลรักษานะครับน้องหมาน้องแมวนะครับให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผม
หล่อมากเลยทุกคน
ครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆอ๋อ
อืม
ถ้ามีแบบแฟนๆรายการซึ่งตอนนี้อาจจะยังไม่มีหรอกค่ะแฟนๆรายการ
อืม ครับ
<laughs> เผื่อในอนาคตมีแฟนๆรายการมารักษาที่นี่
ครับ ที่นี่ชื่อโรงพยาบาลสัตว์ห้วยขวางนะครับก็ location ก็ตั้งอยู่ตรงข้ามกับไปรษณีย์ห้วยขวางนะครับหรือว่า search ใน Google Map ได้เลยนะครับว่าโรงพยาบาลสัตว์ห้วยขวางก็จะขึ้นมาเลยแล้วอยากมีอะไรสอบถามก็
ขึ้นเลยขึ้นเลย
inbox มาสอบถามได้นะครับผม
คุณหมอใจดีค่ะน่ารักทุกคนวันนี้ก็รบกวนพี่บิ๊กแค่นี้ดีกว่าค่ะก็ฝากโรงพยาบาลสัตว์ห้วยขวางแล้วก็
ใช่ ครับ ครับ
Tenztenzchannel ไว้ด้วยนะคะปิดรายการให้หนูหน่อยดีกว่าฝากให้หนูหน่อยดีกว่า
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ รับชมนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือขอฝากนะครับทุกท่านช่วยฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับของ Tenztenzchannel นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่บิ๊กขอบคุณค่ะบ๊ายบาย